อืม หวาน อืม สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนแม่ยาย Jeab มาแล้วจ้า มื้อนี้ก็ได้ตำมาฝากพี่น้องเก่าเด้อค่ะเด้อพี่น้องเด้อ ตำสามเห็ดค่ะพี่น้อง ตำสามเห็ดค่ะ ตำซั่วสามเห็ดค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ได้ตำสามเห็ดมาสุฝากพี่น้องเด้อค่ะเด้อพี่น้องเด้อ อืม โอ้ย เจ้าของเพิ่นก็มานี่ค่ะ หนึ่งเห็ด ดอกใหญ่บ่ค่ะพี่น้องเห็นบ่เนาะ ค่ะ หนึ่งเห็ดดอกใหญ่ๆค่ะพี่น้อง แล้วก็เห็ดอันอีกเห็ดหนึ่งก็เป็นจังซี่ค่ะเป็นจุกุจังซี่ค่ะตุปุ เห็ดตุปุ แม่ Jeab เอิ้นเห็ดตุปุเนาะค่ะ <laughs> เห็ดตุปุค่ะพี่น้อง แม่ Jeab เอิ้นเห็ดตุปุค่ะพี่น้องแล้วก็แล้วก็เห็ดเข็มค่ะ เห็ดเข็ม สามเห็ดค่ะพี่น้องตำซั่วสามเห็ด รสเผ็ดๆจัดจ้านคือเก่าค่ะพี่น้อง แซ่บคือเก่าค่ะ มาแซ่บๆนะแม่ยาย Jeab เลยค่ะพี่น้อง แม่ยาย Jeab ก็ขอฝากนี่เด้อค่ะเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อค่ะพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ยาย Jeab เด้อค่ะ มาแซ่บๆนะแม่ยาย Jeab ค่ะพี่น้องมาแซ่บๆไปนำกันค่ะพี่น้องมาแซ่บๆไปนำแม่ยาย Jeab ค่ะ ดอกใหญ่ๆค่ะพี่น้อง ดอกใหญ่แฮง อืม หวาน อืม อืมหวานพี่น้องเว้ย ค่ะ อืม เข้ากันคักค่ะพี่น้อง อืม หวาน อืม ยำกึดกึดพี่น้อง แซ่บแห้งพี่น้องไปตำเด้อพี่น้องเด้อ ตำเห็ดนะแซ่บแซ่บค่ะ อืม เมนูนี่แซ่บเด้อค่ะพี่น้อง อืม อืม พริกหวานค่ะพี่น้องเป็นตาฮักตาฮักค่ะ มันแซ่บเด้อค่ะพี่น้องก็ได้มากินดูๆค่ะ แซ่บ มันน่าจะหักเลยนะ อันนี้เห็ดเข็มค่ะพี่น้อง เห็ดเข็ม อืม แซ่บ อืม แซ่บเลยค่ะพี่น้องตำเห็ดนะแซ่บแซ่บพี่น้อง คลิปนี้แซ่บแห้ง มันยำกึดกึด อืม เข้ากันกับผักหน่อยค่ะนะพี่น้องเส้น อ่ะ ป๊าดพี่น้อง อืม เส้นผัก อืม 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 หวาน กระเทียมดอง อืม อืม พริกหวานนี่สีเหลืองจะแซ่บกว่าสีแดงนะค่ะพี่น้อง สีแดงมันอยากออกส้มๆแต่สีเหลืองมันจะเป็นหวานหวาน หวานหวานฉ่ำๆ อืม หายโรดบัดเนี่ย หายโรดมันจังแซ่บ เนาะพี่น้องเนาะ อ่า อืม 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 เผ็ด ยังเผ็ดยังแซ่บ อืม อิ่มแล้วค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ซ้ำนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อพี่น้องเด้อ ก็ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมขอให้พ่อแม่พี่น้องสุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีแฮงตลอดปีและก็ตลอดไปเด้อค่ะพ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ